ค่ะเราก็จะเอาหน่อไม้นะคะมาใส่กะละมังก่อนก็ได้ หรือจะใส่หม้อใส่กระทะ เราก็จะเทน้ำ น้ำใบยะนาง ใส่น้ำใบยะนาง ใส่น้ำใบยะนางไป อันนี้ อันนี้อ้อมปั่นแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ใช้ได้ เก็บไว้ได้นานค่ะ ปั่นแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ใส่กะทิ ใส่สักพอประมาณพอคิดว่าเขาจะมันๆ เพราะสูตรอ้อมจะไม่เป๊ะ ชิมเอา แล้วก็เอาไว้ใส่ตอนท้าย เอาไว้ใส่เหลือไว้ใส่ตอนท้ายด้วยนะคะ อันนี้กล่องหนึ่ง แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้านะ ถ้ามีพริกเม็ดนะคะ ใส่ก็ได้ แต่อันนี้ทำเผื่อเด็กด้วย ก็เลยก็เลยไม่ใส่นะคะ ใส่ ใส่ ใส่พริกอ่อน มีพริกหยวกใส่พริกหยวกก็ได้ ใส่ผงปรุงรส เดี๋ยวหมูเราก็ หมูใส่ทีหลัง เราชิมรสก่อน ไม่ให้เค็มเกินไป แล้วก็แป้งข้าวเหนียวที่เรากวนไว้ที่เราแช่ผสมน้ำไว้เราก็ใส่ทีหลังนะคะ รอให้หมูสุกก่อน เราก็ค่อยใส่ เราไม่ต้องเอาเค็มมาก แล้วเราก็เปิดไฟ เปิดไฟเลย ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ เราก็จะเปิดมาคนสักรอบ เราก็เติมกะทิ อันนี้กะทิแช่แข็ง ก็เลยไม่ค่อยออก ใส่ประมาณกล่องนึงเลยนะคะ ให้เขาจะมันๆ ใส่ไปเลย แล้วเราก็ใส่ อันนี้จะทำให้เขาข้น เหนียวหนืด จะใส่เป็นข้าวเบือก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ เราก็กะว่ากะทิเขาสุก กะทิสุกดีแล้วนะคะ แกงคั่วหน่อไม้ เราก็จะใส่ ใบแมงลักนะคะ ตบท้าย เหมือนแกงหน่อไม้เลย ใส่ใบแมงลัก ถ้ามีพริกอ่อนหรือพริกหยวกใส่ด้วย ก็จะอร่อยขึ้นถ้าใครมีชอบรสเผ็ดนะคะ หรือจะใส่พริกแกงก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วหน่อไม้ โดยไม่ต้องใช้ใบตอง ทำทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือกับข้าวเหนียว ฝากกดติดตามช่องอ้อมด้วยนะคะ จะมีคลิปดีๆแบบนี้มานำเสนอ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ